เสียงหัวเราะตอนที่สาม การพากย์เสียงหัวเราะมีความง่ายอยู่เรื่องหนึ่งคือคนทั้งโลกไม่ว่าจะพูดภาษาอะไรก็หัวเราะเหมือนกันหมดคือใช้เสียงเฮอเทียบกับอักษรไทยคือฮอนกฮูกหรือจะเขียนด้วยหอหีบก็ได้นะในบทนะคะเสียงอักษรภาษาอังกฤษเทียบได้กับตัว H คนทั่วโลกหัวเราะเสียงเดียวกันคือเสียงเฮอเฮอฮ่าฮ่าฮูฮูฮิฮิโฮโฮนั่นคือความง่ายและในความท้าทายของการพากย์เสียงหัวเราะคือเสียงหัวเราะที่บ่งบอกถึงบุคลิกเสียงหัวเราะสื่ออารมณ์และบทบาทถ้าเราลองมาจดดูนะว่าเสียงหัวเราะมีกี่แบบมันมีเยอะแยะมากมายเช่นเสียงหัวเราะที่แสดงอำนาจแสดงความกร่างแสดงถึงการเป็นผู้ชนะเสียงหัวเราะแบบเย้ยหยันสะใจเยาะเย้ยโอ้อวดเสียงหัวเราะแบบอิจฉาก็มีเสียงหัวเราะแบบโง่ๆมีสาระไร้สาระเสียงหัวเราะแบบมีเล่ห์เหลี่ยมมีเล่ห์ในและเสียงหัวเราะแบบขำสุดชีวิตเสียงหัวเราะแบบเจ้าชู้กะล่อนเสียงหัวเราะแบบจริงใจเสียงหัวเราะแบบเรียบร้อยบริสุทธิ์ innocent สดใสไม่รู้อะไรเลยเสียงหัวเราะแบบงงๆเสียงหัวเราะแบบเศร้าๆหรือเสียงหัวเราะที่เหมือนกำลังอยากจะร้องไห้ทั้งหมดที่พี่แคร์พูดมานี้เป็นเสียงหัวเราะที่มีอยู่จริงค่ะและถ้าเราดูหนังละครเราจะเจอเสียงหัวเราะเหล่านี้แน่นอนเพียงแต่เราเข้าใจภาษาหัวเราะสัมผัสได้หรือไม่ว่าเสียงหัวเราะนั้นกำลังสื่ออารมณ์แบบใดแน่นอนค่ะถ้าเสียงหัวเราะนั้นปนกับคำพูดก็อาจจะเข้าใจง่ายแต่ถ้าตัวละครกำลังตีหน้านิ่งๆอย่างนี้แล้วหัวเราะขึ้นมาเสียงหัวเราะฉากแบบนี้แหละค่ะทำยากที่สุดเลย ทำไมเสียงหัวเราะถึงหัวเราะตามใจตัวเองไม่ได้ดีไซน์อย่างที่ใจต้องการไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ต้องเหมาะกับเหตุการณ์บทบาทและเหมาะกับเสียงที่เราใช้พากย์เสียงพากย์บทหัวเราะของตัวละครผู้หญิงที่พบได้บ่อยๆเช่นเสียงราชินีผู้มีอำนาจแม่มดบางคนคิดว่าเสียงหัวเราะของแม่มดง่ายมากแค่หัวเราะแหลมๆเท่านั้นแต่น้องๆรู้ไหมคะเสียงหัวเราะของแม่มดเนี่ยพี่แค่ว่าแสดงอำนาจมีความเจ้าเล่ห์ หัวเราะแบบกลบเกลื่อนหัวเราะได้ชัดตามคำเขียนเลยค่ะแห่แห่ลองทำดูนะคะแบบไหนก็ได้ อุ้ยลืม <laughs> ทำหายไปแล้ว <laughs> ไม่ทอนได้ปะ <laughs> ก็กินหมดแล้วอ่ะ คำหัวเราะเหอเหอเหอหรือเฮ้อเฮ้อเฮ้อโดยการพูดคุยธรรมชาติเราไม่ค่อยไม่ค่อยหัวเราะออกเสียงเหอเหอหรือเฮ้อเฮ้อในบทพากย์ก็มีเจออยู่บ้างนะคะมักจะเจอในเรื่องสนุกตลกเหอไม่ได้ออกเหอเช่นถ้าใช้โทนเสียงพี่แคร์นะก็เช่น <laughs> แล้วหัวเราะแบบผู้แพ้ล่ะ <laughs> สุดท้ายฉันก็เป็นได้แค่ผู้แพ้ หัวเราะแบบอ้อนๆบังเอิญทำผิดแล้วจะอ้อนเจ้านาย <laughs> นะคะนะคะอย่าตัดเงินเดือนหนูเลย <laughs> นะคะเจ้านายนะคะเจ้านาย <laughs> เจ้านายใจดีออกนะคะทำเหมือนจะร้องไห้ก็ไม่ได้ร้องอะค่ะแต่หัวเราะไปด้วย